ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ สวัสดีเอฟซีทุกคนนะครับเด้อ อย่างที่เคยเว้าเคยว่าทุกคลิปทุกตอนนะครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับ ลุงป้าน้าอา ลูกๆหลานๆครับ เพื่อนๆมิตรสหายทุกคนครับผม มื้อนี้เปิดฉากขึ้นมากับเกือปลาดุกเลยล่ะติ เบิ่งพี่น้องให้เบิ่งปลานำครับ เหยื่อดีขนาดกำลังใหญ่ครับ สั่นก้อยแล้ว ทนแต่เหยื่อแล้ว ฟ้าโล่งครับมื้อนี้ เบิ่งบรรยากาศเฮา หันนี่รินมาป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กมา แต่ว่าอันหายเบิดแล้ว ก็คือเก่าครับมื้อนี้ วิถีชีวิตแบบบ้านๆครับ เกือไก่เกือกาคือเก่า ลืมไปพี่น้อง ยินดีต้อนรับด้วยครับเด้อพี่น้อง เข้าสู่ช่องคนเปลี่ยนชีวิต Channel ครับ วิถีชีวิตแบบบ้านๆเฮานี่ละ เกือไก่เกือกาให้เบิ่ง เลี้ยงกบเลี้ยงปูเลี้ยงปลาให้เบิ่งครับ คือเก่าแล้วครับผม นี่มาแวะมาพามาเบิ่งทางหลังก่อนครับมื้อนี้ มื้อวานก็หดสวนหดหน่อไม้เรียบร้อยเบิดมื้อวานนี่ครับ มันแดดแฮงวาน หมาพี่น้อง หมาผู้ใดเนาะเข้ามา เอ้ย โทษเด้อพี่น้อง เบิ่ง ยังมันบ่มีฮั้วแบบว่าบ้านเฮาเนาะ มันก็เข้าได้แล้ว พาเบิ่งบักน้ำทางหลังนำมื้อนี้ เป็นตาได้กินอีกบ่ มันก็เป็นหลายหน่วยอยู่พี่น้อง แต่ว่ามันสิจับบ่นะ หน่วยส่ำนิ้วก้อย นิ้วโป้ นิ้วหยังได้ล่ะ เดี๋ยวนี้ เป็นหลายอยู่ ปลูกไว้พอได้กินนะพี่น้องเอ้ย ปลูกแนวเฮากินได้ เลี้ยงแนวเฮากินได้ ปลาตลาดก็ปลาดุกปลานิลคือเก่า กบแหน่คือสินะ สู้เลี้ยงเอาเอง ฆ่าเวลาไปนำนะครับพี่น้อง มันก็คือว่าล่ะ ซ้ำใหญ่ก็เปลืองหัวอาหาร แต่ว่ามันก็ไคกว่าไปซื้ออยู่หรอก ค่าน้ำมันรถไปซื้อแต่เทื่อก็ โว้ย เลี้ยงที่แบงที่ละมีบักเขือแข้งเฮากินไป หน่อไม้เฮากินไป แต่ว่าหน่อไม้หลังจากสับไปมันก็6-7 หน่อมันนั่นก็ บ่ทันได้ออกใหม่อยู่พี่น้องหดน้ำไว้ว่านนี่ ตัวแท่งขึ้นมาก็น้อยๆแน่ๆแซวอยู่ เอาใจพอกันอยู่พุ่นพี่น้องบ่ไกลพุ่นละคือเก่าเฮา ต่อครับผม ที่เสียอาหารให้เพื่อนกันครับ ไก่พวกแม่นี่ไก่ พวกไก่แม่พันธุ์นี่ครับ ยังว่าท่านได้ปล่อยพอนั้นอยู่ นี่ ไก่ไหนตัวนั้นคือเห็นตัวเดียวพี่น้อง ตายอีกแล้วว่าจักคือตัวหนึ่งตัวปล่อยอีกตัวหนึ่ง หาบ่เห็นเลย เบิ่งผมว่าเบิ่งไก่ในกล่องเบิ่ง สิรอดหรือสิตายมื้อนี้หรือจังได เจ็บตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ย ตายตัวหนึ่งครับ ยังซีอยู่นี่ ตัวนั้นใหญ่กว่าหมู่ตัวนั้นบ่ตีเอา เป็นจังได ทางนี้บ่ตายครับกรงนี้ ตัวนี้ตายตัวหนึ่ง เหลือสี่ตัวตัวนี้ ไก่น้อยตัวนั้นก็ตายอีกคือบ่เห็น ไก่ในกรงก็ตายอีกตัวหนึ่งบัดนี้ มื้อนี้ ก็แย่อยู่แล้วนั่น แต่ว่าก็ตัวน้อยบ่หยังหรอกครับ ย่านแต่ตัวใหญ่พวกนั้นละตาย ตัวน้อยมันก็บ่เป็นหยังปานใดดอกเพราะว่ามันกำลังเกิดขึ้นนะ แต่ว่าถ้ามันใหญ่ก็ดีนะครับ ขอบคุณพี่น้องนะครับเด้อที่ว่ามื้อนี้คือบ่เว้าแน่นอนบัดสิว่า ขอบคุณ FC ทุกคนแหละครับที่ยังคอยให้กำลังใจกันอยู่ อย่าสิเบื่อกันเด้อครับล่ะเห็นแต่แนวนี้ก็ได้ เห็นแต่ภาพแต่หยังเก่าๆนี่ล่ะติ อย่างที่เคยเว้าเคยว่าทุกคลิปแล้วครับ คันสิบ่เก็บภาพให้พี่น้องเบิ่งซุมื้อก็ คิดจั่งใดดอกคิดแบบว่า ย้านแบบมีผู้ถามมีผู้หยังสินะ ไปไสคือบ่เห็นเลี้ยงไก่มื้อนี้ว่า ย้านว่ากันนะครับย้าน ถามไถ่กันนะ ก็เลยเก็บภาพ ฝากพี่น้องทุกมื้อดีกว่าก็เลยว่า อีกอย่างมันก็มาทุกมื้ออยู่นะครับ ไก่ตัวใหญ่เหยียบเอาคือจั่งซี้ล่ะมันจั่งตายอยู่ไก่น้อยก็ได้ มันก็แข็งแรงอยู่แต่ว่ามันหั่น เหยียบมันก็สิตายตัวจักไก่ใหญ่เหยียบจักสิว่ากาไปแล้วครับแนวนี้ ถ้ามันใหญ่ขึ้นมาแหน่ส่ำกำปั้นหยังเพราะว่า แต่ก็ช่างมันเถอะ ซุมนั่นที่ว่าเราบ่อยากให้มันตายนะเพราะว่ามันใหญ่แล้วนะครับ มันก็ พอโลก็จักคือโตใหญ่ก็พอโลแหละคือ หาทางปล่อยมันติ ปล่อยนี่คือขายนะพี่น้องจำหน่ายครับ มันก็กินนำตัวใหญ่บัดนี้ตัวใหญ่ก็ตีกันเหยียบแหน่ มื้อวานนี่เห็นมันแล่นสองตัวนะพี่น้องมื้อวานเช้าวานนี่ เพราะว่าปล่อยใส่อีกตัวหนึ่งนะ บัดมามื้อนี้ก็บ่เห็นซ้ำซะละ ไปตายอยู่ไสบุ หรือกาไปว่าจักคือ การมาบินฮ้องนำมื้อนี้อยู่ครับ ฮ้อนเอาเลยพี่น้องเอ้ย แดดบ่ทันขึ้นบ่ทันเห็นนะครับ ขึ้นแล้วมันคาเมฆพุ้น แต่ว่าอันเอาแฮง คือฝนสิลงอีกนี่ครับ คือจั่งใดบุ เป็นจั่งใดก็ซ่างมาหยัง บัดสิว่าแอด บัดสิว่า สิมาจ่มให้ฟังเฮ็ดหยัง บัดสิว่า ก็เว้าไปซั่นล่ะพี่น้อง มื้อวานนี่ก็พาพี่น้องไปเบิ่งนาครับ นาไก่นี่นะ ออกดีอยู่ ได้สองข้อแล้วว่าซั่นบ่ แต่ฝนรินมาไว้วันนี้ ฝนตกมาก็เอาปุ๋ยไปไว้ ก็สิส่ำนี้เด้อครับเด้อพี่น้อง มื้อนี้เฮาพามาเบิ่งไก่คือเก่าล่ะ คือซุมื้อนะครับพี่น้อง เดี๋ยวผมก็สิได้ขอโตครับ ปล่อยเอาไก่ตัวนี้แล้วก็เสือเพิ่น ครับ มื้อนี้ก็คิดว่าสิเฮ็ดมันนะครับ ถางแถวนี้ นี่นะพี่น้อง ผมสิถางออกหน่อยหนึ่ง ให้มันแปนกว่านี้นะครับ ก็บ่ได้ว่าสิถางให้มันแปนแฮงหรอก ถางให้มันตายนะ เพราะมันบ่เกิดขึ้นสูงสินะครับ คิดว่าหรือว่า อารมณ์คิดมัน เอาเป็นว่าส่ำนี้แหละครับพี่น้อง จั่งพ้อกันมื้ออื่นครับ คือเก่า หรือจั่งใด หรือสิเว้นช่วงก่อนบ่พี่น้อง หรือจั่งใดครับ พี่น้องเห็นดูก็สิเบื่อเนาะ หรือจั่งใดก็บ่จักแหละครับ แต่ว่าเบื่อผมก็สิหาให้เบิ่งคือเก่าล่ะ ภาพเกือไก่เกือกาคือเก่าล่ะพี่น้อง คนมักเลี้ยงไก่เนาะ จั่งใด เพิ่นสิว่า ว้าย เบื่อแต่โดนแล้วแอดเอ้ย เพิ่นสิว่า แต่สิว่าจั่งใดล่ะพี่น้องเอ้ย ก็พาเบิ่งไก่เบิ่งกาเบิ่งสวนเฮานี่คือเก่าแหละครับ เอาเป็นว่าจังพ้อกันมื้ออื่นครับผม คลิปหน้ามื้ออื่นคือเก่าแหละครับผม ขอบคุณหลายๆเลยครับเด้อ FC ทุกคนครับ ที่ยังทนเบิ่งไปนี่ก็ให้กำลังใจกันไปอยู่ครับ จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆครับผม เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขอตัวแล้วครับ เดี๋ยวเอาไก่นี่ก่อน แล้วก็เข้าบ้านคือ คาดว่ามื้อนี้คือสิได้ไปธุระอยู่ครับ พาน้องไปตลาดบ่ว่าซั่น ส่งหลานขึ้นรถไปโรงเรียนมาแล้วพุ่นล่ะว่าซั่น หรือจั่งใดก็บ่ฮู้ล่ะครับ แต่ว่าน้องว่าซั่น เอาเป็นว่าส่ำนี้ล่ะครับผม เกลือไก่ก่อน พ้อกันมื้ออื่นเด้อครับเด้อ ขอบคุณหลายๆครับผม สวัสดีครับ